ราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมมาพบกับเซลล์ต้นนี้แล้วเดี๋ยววันนี้มาดูเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวข้อมูลดีๆกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าขอบพระคุณลูกค้าที่มาจองรถท่านนั้นมากๆเลยครับผมไม่เคยนึกเลยว่าจะต้องมาทำคลิปอันนี้เพราะว่าเรามองว่าแบบลูกค้าไม่ค่อยได้ถามแต่มีลูกค้าท่านนี้ถามมาผมก็เลยมองเฮ้ยมันสำคัญมากนะครับซึ่งลูกค้าท่านนี้นะครับถามผมว่าเสา A เสา B รถรุ่นที่จองเป็นสีอะไรผมก็เลยมาเอะคิดขึ้นได้เฮ้ยจริงๆแล้วนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตัว Hi-Lander นะครับภายในก็โทนสีหนึ่ง X Series ภายในก็โทนสีหนึ่ง V-Cross ภายในก็โทนสีหนึ่งฉะนั้นมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละรุ่นนะครับแต่ละรุ่นแต่ นะครับวันนี้จะมาพูดถึงตัว Hi-Lander ครับคุณผู้ชมซึ่งตัว Hi-Lander เนี่ยจะบอกว่าเราเข้าใจว่า Hi-Lander ภายในมันเป็นสีดำใช่ไหมแต่ต้องบอกว่าแล้วที่ผ่านมาในหลายๆคลิปในรถที่เป็นโมเดลปีก่อนๆเนี่ยเซลต้นบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นตัวสูงมันจะเหมือนกันแต่พอมาปีนี้แล้วบวกกับที่ลูกค้ามาถามผมผมก็มาคิดได้เฮ้ย ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะซึ่ง มันไม่เหมือนเดิมไงเดี๋ยววันนี้เซลต้นพาไปดูครับก่อนอื่นเลยก็ฝากด้วยแล้วกันท่านใดสนใจรถก็ทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชได้เลยพิมพ์ใน Facebook ได้เลยรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทานะไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาไล่จากคันนี้กันเลยคันนี้เนี่ยเป็นเกรดตัว L ซึ่งหลายๆท่านจะรู้จากเกรดตัว L คือเขาเป็นตัวเกรดเริ่มต้นของรถตัวยกสูงของ Isuzu นะครับแล้วสุดท้ายมันจะไปสุดที่เกรดตัว M นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเกรดตัว L นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูภายในของเกรดตัว L กันนะครับแล้วผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไง ทุกคนดูนะครับภายในของเกรดตัว L เนี่ยเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับอย่างเช่นเรื่องโทนสีอะไรของเขาเนี่ยแน่นอนเขายืนด้วยพื้นสีดำแน่นอนนะครับมีตัดลายสีบรอนซ์เงินสีเทาซึ่งต้องบอกว่า ตรงนี้นะครับก็ไม่เหมือนกันในทุกๆรุ่นนะครับไม่เหมือนกันในทุกๆรุ่นนะแต่อันเนี้ยเราก็มักจะรู้อยู่แล้วว่า บางอันตรงนี้เป็นสีเทาบางคันตรงนี้เป็นสี ดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนะครับแล้วก็ส่วนภายในนะครับอย่างตัว L เขาก็จะเป็นเบาะผ้าซึ่งเราก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเบาะหนังเนี่ยจะใส่ในตัว Z เข้าไปนะครับนี้ มาดูครับ เสา A เสา B นะครับอันนี้คือเสา A อันนี้คือเสา B เสาตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด2ฝั่งซ้ายขวา นะครับแต่ถ้าเราเห็นความแตกต่างเนี่ยเห็นไหมครับอะไร ครึ่งล่างของเกรดตัว L เนี่ย มันจะเป็นสีดำนะ ครึ่งล่างเป็นสีดำแต่พอครึ่งข้างบนครับตัวเสาเห็นไหมจะออกเป็นสีแบบ เทาๆอ่อนๆนะครับออกเป็นสีเทาๆอ่อนๆเห็นไหมแล้ววัสดุต่างๆนะครับคุณผู้ชมเนี่ยกล่องใส่แว่นตานะครับที่บังแดด นะครับ มือจับมือโหนนะครับไฟส่องแผนที่ทุกอย่างเขาจะเป็นสีที่มันเป็นโทนเดียวกันกับตัวหลังคาเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังด้วยเห็นไหม มันจะเป็นสีเดียวกันที่มันจะเป็นโทนเดียวกับโทนหลังคา เห็นไหมครับ นะซึ่งจะบอกได้ว่าสีของภายในเกรดตัว L เนี่ยก็จะมาเป็นโทน two-tone นะครับครึ่งล่างดำครึ่งบนสีเทา นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ มาดูคันต่อไปครับ ผมมีเกรดตัว M เดี๋ยวให้ดูเป็นเกรดตัว M ซึ่งเป็นเกรดตัวท็อปสุดเลยนะครับเราเริ่มเห็นความสปอร์ตขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้เราอยู่ในโทนสว่างใช่ไหม อันนี้เราเห็นความสปอร์ตขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะ มาดูที่แผงประตูก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกแผงประตูเนี่ยเขาก็จะยืนพื้นได้พื้นดำอยู่แล้วแต่ลูกเล่นลักษณะเห็นไหม เขาก็จะเริ่มใส่เป็น no black ขึ้นมาสีบอลเนี่ยสีดำอะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้มันเป็นรายละเอียดที่แต่ละรุ่นอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับด้วยเกรดรถอยู่แล้วแต่เนี่ยครับที่มันเป็นจุดใหญ่ๆทุกคนดู เสา A ครับ เสา B ครับเพดานครับ ไฟส่องแผนที่ครับลำโพงเห็นไหม เห็นไหมครับที่บังแดด นะครับสีดำ เนี่ยครับ พอมาเป็นที่เกรดตัว M นะทุกอย่างมันเป็นดำหมดเลย นะครับ ปกติอ่ะเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราไม่ใช่จะรู้สิ เราจะคิดอยู่แล้วว่าไอ้พวกเนี้ย อ่ะมันจะต้องเป็นโทนสีเดียวกันทั้งหมดแล้วก็มาแตกต่างกันที่ลูกเล่น พวกนี้ใช่ไหมตัวครอบต่างๆตัวครอบฐานเกียร์ตัวครอบแอร์อะไรพวกนี้แต่ตอนนี้นะครับมันไม่เหมือนกันแล้วนะครับครึ่งบนอย่างอันเนี้ยตัว M มันเป็นดำหมดเลยฉะนั้นผมจะบอกคุณผู้ชมงี้ครับถามว่าทำไมต้องทำนี้คลิปนี้ขึ้นมา หนึ่งเลยเนี่ยบางทีลูกค้าจะไปซื้อของแต่ง นะครับจะไปซื้อของแต่งไว้รอรถนะครับแล้วบางทีแบบว่า ผมก็อยากให้ทุกท่านได้รู้ก่อนว่าภายในรถทุกท่านเนี่ยข้างในมันเป็นโทนสีอะไรหนึ่งเลยจะได้ซื้อของแต่งมาแล้วใส่แล้วปรากฏว่ามัน match กันมันเข้ากันหรืออุปกรณ์บางตัวที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะได้เป็นโทนสีที่เป็นโทนสีเดียวกันแล้วพอมาใส่เนี่ยจะได้ผมสั่งไม่ผิดแล้วเพราะผมรู้แล้วว่ารถมันเป็นสีนี้นะครับเห็นไหม นะมันเริ่มแตกต่างกันแล้วแล้วผมจะบอกว่าคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มีเกรด ZP หรือเกรด Z เพื่อมาเปรียบเทียบอาจจะแบบ L แล้วก็ข้ามไป M กระโดดไปเลยแต่อยากจะบอกว่าตั้งแต่เกรดตัว Z ขึ้นไปเนี่ย เสา A เสา B เพดานเนี่ยเขาดำเหมือนกัน นะครับเขาดำเหมือนกัน นะครับฉะนั้นถ้าทุกท่านซื้อรถเกรดตัว Z ขึ้นไปนะครับภายในเนี่ยมันจะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับเสา A เสา B เพดานเนี่ยอย่างเช่นไฟส่องแผนที่กล่องใส่แว่นตาลำโพง นะครับเนี่ยมันก็จะดำออกมาแบบนี้แหละนะแต่ถ้าท่านใดซื้อตัว L นะครับมันก็จะเป็นแบบคันเมื่อกี้ที่เซลล์ต้นรีวิว นะครับนี่มันจะแตกต่างกันนะครับคุณผู้ชมส่วน ฟังก์ชันนะครับพวกนี้ยังไงมันแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วที่มันเป็นครอบต่างๆเพื่อความสวยงามความหรูหราเนี่ยครอบเรือนไมล์พวกนี้แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่หลักๆเลยก็คือ นะโทนสีภายในมันจะแตกต่างกันแต่ผมบอกเลยนะว่าถ้าเราเห็นรูปในแคตตาล็อกนะครับเราจะคิดว่ามันจะต้องเป็นเสา A เสา B เพดานสีดำทั้งหมดเพราะว่าในแคตตาล็อกอ่ะส่วนใหญ่มันจะชอบลงเป็นตัวท็อป นะครับเขาจะลงไว้เป็นตัวท็อปจะไม่ค่อยได้ลงรูปของที่เป็นเกรดตัว L นะครับนี่ ความแตกต่างนะครับคุณผู้ชมในเรื่องของโทนสีของภายในนะครับที่เป็นจุดใหญ่ๆจุดหลักๆนะแต่เราเอาผมคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงแบบว่าพวก ครอบต่างๆที่เป็นอย่างเงี้ยอะอย่างสมมติตัว L เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีดำ piano black เข้ามาก็เป็นสีวัสดุขึ้นมานะครับก็อย่างว่าแหละครับคุณผู้ชมก็คือได้ราคารถที่มันอาจจะแตกต่างกันนะครับก็จะมีในเรื่องของสเปคพวกนี้แหละในเรื่องของความหรูหราที่แตกต่างกันเพิ่มขึ้นมาแต่ สิ่งหนึ่งเลย นะครับ วันหนึ่งถ้าเราเห็นรถคันนี้ผ่าน อ่ะสมมุตินะ ว่าเราไปเปลี่ยนแม็กแต่งมาแล้วไม่ว่าท่านจะซื้อวันนี้จะซื้อตัว L หรือตัว M นะครับ สิ่งหนึ่งเลยอ่ะท่านดูครับ ภายนอกของตัว L นะครับไฟหน้าประตูมือเปิดโครเมียม นะครับ นี่ กระจกไล่ฝ้าไฟท้ายนะครับแล้วมาดูตัว M ครับ เห็นไหม เหมือนกันไหมครับ สมมุติใส่แม็กแต่งลายเดียวกัน นะครับ ที่ไม่ใช่แม็กลายเนี้ยแล้วซื้อแม็กใส่เหมือนกันเนี่ยจะบอกว่าองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยเราแทบจะดูไม่รู้เลยนะครับว่าคันไหนเป็นตัวเริ่มต้นคันไหนเป็นตัวท็อปฉะนั้นเหมือนท่านขับรถตัวท็อปที่มีภายนอกสวยงามเหมือนกันนะ ฝากด้วยนะครับเผื่อท่านใดสนใจรถอีซูซุสักคันก็ทักเพจเซลต้นได้เลยนะครับอยากได้ข้อมูลอะไรก็โทรถามหรือทักเพจได้เลยหรือคอมเมนต์ไว้ใน YouTube ก็ได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เซลต้นลาไปก่อนสวัสดีครับผม